สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ M Focus ครับ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนั้นไปโฟกัสทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นของวงการบันเทิงไทยครับ เรียกว่าข่าวซุบซิบข่าว gossip ข่าวในโลกของโซเชียลจะถูกรวบรวมไว้ในรายการของเราให้ได้โฟกัสกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลาดีๆแบบนี้ผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมง คุณผู้ชมอยู่กับผมครับ MJ กีทัศชัยชนะสการนะครับวันนี้ครับเริ่มต้นโฟกัสกันที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวของคู่จิ้นคู่ใหม่ประดับวงการบันเทิงไทยครับที่เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก กับบทบาทของละครซีรีส์เรื่องล่าสุดนะครับอย่างคู่ของหนุ่มเต้ยพงศกรครับและสาวเชียร์ที่คำพรเรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจนกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ และหลายๆคนครับก็รอรุ้นว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะกลายเป็นคู่จริง จะมีโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหนนั้น ไปโฟกัสกับสาวเชียร์ที่คำพรกันเลยครับกลายเป็นกระแสคู่จิ้นที่หลายคนต่างลุ้นต่างเชียร์ให้ทั้งหนุ่มเต้ยพงศกรกับสาวเชียร์ที่คำพรได้กลายเป็นคู่จริงสักทีครับล่าสุดมีโอกาสเจอสาวเชียร์ที่คำพรก็ยอมรับว่าสนิทสนมกันมากขึ้น ก็ดีใจที่คนลุ้นให้เป็นคู่จริงครับแต่สถานะยังไม่สามารถตอบได้ เพราะว่าต้องรอให้ไปถามฝ่ายชายน่าจะดีกว่าครับแต่เอาเป็นว่าความรู้สึกของสาวเชียร์ที่มีต่อหนุ่มเต้ยเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปโฟกัสกันเลยครับ
คือคู่เชียร์กับเต้ยเนี่ยนะคะก็เหมือนแบบมันก็เป็นอะไรที่ มันเล่นกันเป็นธรรมชาติอะค่ะแล้วก็แกล้งกันหรือว่าทำอะไรก็คือเหมือนแบบมันก็ อยากแกล้งก็แกล้งอะไรเงี้ยอยากจะเล่นอะไรแรงๆก็เล่นอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยแบบเหมือนไม่รู้คนคงชอบอะไรที่มันแบบเป็นความธรรมชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะว่าเหมือนในเรื่องซ่อนรักกามเทพคือส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้ากับเต้ยแล้วก็เล่นกันอยู่2คนอะค่ะคือไม่ได้มีใครมาเข้าฉากด้วยเยอะสักเท่าไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยแบบว่าโอเคมันก็อยู่กัน2คนก็คุยกันเล่นกันอะไรก็มีกันอยู่แค่2คนอย่างเงี้ยนะคะแต่ถามเชียร์เชียร์ก็รู้สึกว่าจริงๆที่เป็นอยู่ณตอนเนี้ยมันก็ดีแล้วคือพอมีคนเชียร์เยอะๆมีคนแซวอะไรเงี้ยมันก็มีเขินบ้างค่ะแต่ว่าแบบ ถึงขนาดจะแบบ เป็นอะไรยังไงเนี่ยคือณตอนเนี้ยมันก็แหมมันไม่มีใครบอกได้หรอก <chuckles>
แต่เรามีโอกาสไป เยี่ยมที่บ้านเตยเซอร์ไพรส์เขาวันนั้น
ไปบ้านมาแล้ว อ๋อคือจริงๆ ขอแจงตรงนี้นิดนึงว่าคือวันนั้นที่เราไปบ้านเต้ยเนี่ยมันเกิดจากว่าเรากำลังจะผ่านบ้านเขาแล้วมันมีการไลฟ์เหมือนมันมีการแกล้งกันมากกว่าค่ะคือไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โฮจะพาเข้าบ้านเปิดตัวหรือว่าจะไปหาเขาถึงบ้านแบบต้องการจุดประสงค์อะไรไม่ใช่ขนาดนั้นคือเราแค่เหมือนแวะทักทายเฉยๆแล้วก็เจอครอบครัวอยู่ก็พอดีญาติเต้ยเองก็เป็นคนรู้จักเชียร์ด้วยก็เจอพอดีก็เหมือนทักทายสวัสดีกันแค่นั้นเองค่ะ
เรียกว่างานนี้สาวเชียร์ที่คำพรก็ขอขอบคุณกระแสคู่จิ้นหนุ่มเต้ยพงศกรรับว่ามีฐานแฟนคลับมากขึ้นครับส่วนอนาคตอันใกล้จะมีโอกาสเป็นคู่จริงหรือเปล่านั้นก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตแหละครับคุณผู้ชม ด้านหนุ่มเสียงดีอย่างหนุ่มทอมวง Room 39 ครับล่าสุดก็เพิ่งจะควงภรรยาสาวไปสวีทไกลถึงเกาะมาลดีฟหลายคนก็จับตาว่าจะมีน้องมาลดีฟน้อยในทริปนี้เลยหรือเปล่าสำหรับหนุ่มทอม Room 39 ล่าสุดพอมีโอกาสได้เจอหนุ่มทอมก็เลยอัปเดตกันสักหน่อยครับรวมไปถึงคุยถึงเรื่องความสัมพันธ์กับสมาชิกในวงที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีกระแสข่าวลือวงแตกไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับเจ้าตัวเลยขอนั่งยันยืนยันว่าในวงนั้นไม่มีปัญหาอะไรกันอย่างแน่นอนแต่ว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่รวมไปถึงจะมีอัลบั้มใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่านั้นต้องไปฟังจากปากของหนุ่มทอมกันเลยครับ
จริง ๆ ก็ไม่ได้ plan ด้วยว่าเราไปที่มาลดีฟแล้วเราตั้งใจจะอะไรอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่คือไปเที่ยวครับ เออใช่เพราะว่าคือเราคุยกันตั้งแต่แบบว่าก่อนที่จะแต่งงานแล้วว่าอยากจะไปมาลดีฟกันแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไป แล้วก็คือมีคนมาบอกว่าเดี๋ยวมาลดีฟเนี่ยมันอาจจะจมนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่เราก็รีบไปดีกว่ามีเวลาสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่าฮันนีมูนไม่มาอะไรเงี้ยหลายคนว่า
ใช่ครับ
อธิบายหน่อย
ลงเครื่องไม่ทันครับ จริง ๆ แล้วก็คือก็ plan ไว้ที่ว่าถ้าลงมาเครื่องแล้วว่าจะรีบตามไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าบอกเพื่อนๆไว้แล้วก็คือพี่มนต์กับพี่โอ ก็เอาอยู่เพราะว่าพี่โอก็จัดเต็มเลยวันนั้นฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ในรูป Instagram อะไรมีคนแชร์กันอุตส่าห์เอารูปผมตัดไปแปะด้วยอะไรอย่างงี้
อันนั้นคือเขาทำให้เรา
ใช่
ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้มาแต่เราก็ดีใจด้วยนะคะ
ดีใจอยู่แล้วครับจริงแล้วผมว่าในวงเราไม่ได้มีความอิจฉากัน วงเรารักกันดี แล้วก็อยู่ในพื้นฐานความเข้าใจกันก็เลยไม่ได้แปลกอะไรกัน
หนุ่มทอมยังออกมาเปิดเผยว่ามี plan จะทำอัลบั้มที่ 3 กันอยู่อีกด้วย ยืนยันว่าไม่มีออกจากวงแน่นอน เอาเป็นว่าได้ฟังแบบนี้แล้ว แฟนคลับวง Room 39 ก็สบายใจได้เลยแหละครับ มาต่อกันที่ความน่ารักของน้องมะลิพาขวัญกันบ้างนะครับ เรียกว่าออกงานไหนน้องมะลิก็ไม่เคยทำให้ใครต้องผิดหวังในความน่ารักอยู่ตลอดเวลาครับ ล่าสุดคุณแม่ควงลูกสาวออกงาน โดยด้านคุณแม่โบนั้นอัปเดตให้ได้ฟังว่า ตอนนี้น้องมะลิฉายแววด้านร้องเพลงและเต้นน้องมีความสุขที่ได้ร้องเพลงครับ รับน้องมะลิเริ่มห่วงแม่ไม่ให้ถ่ายรูปกับใครต้องยืนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา อนาคตอันใกล้จะมีโอกาสได้เล่นละครบ้างหรือเปล่านั้น อันนี้ก็คงต้องไปถามแม่โบเลยแหละครับ
ก็ตอนนี้อย่างที่เห็นนะคะเนี่ย โอเค ก็มีร้องเพลงแล้วก็อะไรอ่ะโอ้โหมะลิผมพังหมดแล้ว มีร้องเพลงแล้วก็อะไรอีกคะ เล่นดนตรีเปล่าก็อยู่ในช่วงที่เรียนรู้อะค่ะแล้วก็ พยายามจะดูเขาตอนนี้ที่เด่นๆก็คือในเรื่องของร้องเพลง ก็เริ่มที่แบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาละทีนี้ก็คงจะหาโรงเรียนที่สอนเขาในเรื่องของดนตรีแล้วก็เครื่องดนตรีโดยเฉพาะ เดี๋ยวนี้ติดถ่ายรูปคนเดียวก็ไม่ได้ ทำไมอะคะ ถ้าสมมติมีคนมาอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมเขาเหมือนแบบ เขาจะต้องอยู่ด้วย เวลาไปถ่ายรูปกับคนอื่นเขาก็ต้องวิ่งเข้ามาด้วยเริ่มละอยากจะให้เขาทำคนเดียวอะค่ะ เพื่อแบบเหมือนเขาจะได้สร้างความมั่นใจในตัวเขาได้ด้วยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปทำบุญ แล้วก็ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า ไปไร่นาป่าสงวน แล้วก็ <laughs> แล้วก็ไปวัดที่พี่ปอเคยพาโบกับมาริไป วัดเขากระโดงอะค่ะแต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องตัวเล็กมาก พี่ปอเขาจะมาที่วัดเขากระโดงบ่อยมากเขาชอบไปไหว้พระเอาจริงๆจริงๆเวลาเราคิดถึงพี่ปอโบไม่ค่อยร้องไห้นะคะ แต่ว่า <laughs> เวลาไปบุรีรัมย์อะ คือยอมรับเลยว่ามันคิดถึงมากมากเป็นพิเศษ
ด้านงานละครก็มีติดต่อเข้ามาบ้างครับแต่ต้องขอดูบทบาทก่อนเอาเป็นว่าอาจจะมีข่าวดีสำหรับแฟนคลับของน้องมะลิเร็วๆนี้ก็ได้นะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเราไปติดตามเรื่องราวของนางเอกพันล้านครับอย่างสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่ครับไม่ใช่แค่งานในวงการบันเทิงเท่านั้นที่เรียกว่าแน่นเอียดตลอดเวลาครับล่าสุดเธอยังมีโปรเจกต์ธุรกิจใหม่อีกด้วยจะเป็นธุรกิจอะไรนั้นโฟกัสพร้อมกันในช่วงหน้าครับ